กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้ยลืมถ่ายคลิปครับ เมื่อเช้าไปต่อนกมาครับ <laughs> ประมาณครับผม เอา บักฮงไปหัดเทียดินต่อดินเทียแรงเนาะ ขันอยู่ครับผม แต่ว่ายัง บ่ทันได้เอานกคักครับ นกป่าบ่ลงกับเซาจั่งซี้นะ อ่ะ มื้อนี้ของที่สั่งไว้ก็มาฮอดพอดีครับผม เป็นกรงพาต่อทรงเวียดนามครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ก็ตะขอมันนะครับเนี่ย ใส่ได้ครับผม ความคิดผมคิดว่ามันสี หน่อยกว่านี้นะครับ ว่า ใหญ่อยู่ครับผม เทียบจากมือนะ เป็นรายละเอียดครับ โอเคครับผม งามอยู่ ทรงมันคืออัน <laughs> อย่างเนาะฮะ ว่าทรงมันแปลกดีครับเลยลองเอามาใส่เบิ่ง เดี๋ยวผมประกอบไอ้นี่กันครับ แนวหอยมัน เรียบร้อยครับผม เบิ่ง อันนี้ก็เป็นกรงต่อดินกันครับแต่ผม ผมมีกรงสนุกผมเลยเลี้ยง นี่นี่เลย เทียบขนาดกันครับ ขนาดพอๆกันนะครับผม หย่อนแสง ประตูอยาก หลวมเปิดง่ายครับ ต้องเฮ็ดตะขอมาคล้องไว้อีกเทียหนึ่ง ครับแถม ถ้วยหน่อยมานะครับ แต่ผมมักเนี่ยครับเนี่ยมัก เพิ่นแถมไอ้ แผ่น ห้องขี่นะครับ สปริงอย่างดีครับผม โอเคครับ สวยงามครับ ประมาณนี้เลยครับ ตะขอ <laughs> ตะขอมีเห็ดหน่วยตาน้ำครับ ย้อนแสง อืม ย้อนแสงเลยครับ เดี๋ยว เอา เจ้าบูแต้มไปห้อยทางพุ่นครับเดี๋ยวกงพาตอหอยมันครับ โอเค นี่ครับผม <laughs> เบิ่งไล่ขางนะครับ งามบ่ครับพี่น้อง ผมงามอยู่ครับ ผมบ่มักมองเดียวนะ มองตาลตะคอ อืม งามครับงาม ประตูนะครับ อืม เฮ็ดง่ายๆสิเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม เอามาอวดกรงไม้สิครับ <laughs> นี่ก็ บักฮงครับผม เช้านี้พาไปต่อมา ขันอยู่ครับขันหน่อยๆอาจจะเคยลงดินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้ายังว่ากันใหม่ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมัน ใส่เบิ่งน้ำไทยๆน้ำครับผม นี่ก็ บัก หลอดครับผม มันบ่ทันเคยเพนียดน้อยนะก็เลย ต้องฝึกครับผมเพราะปกติใส่เพนียด ต่อ สายปีนเท่านี้มัน สีใหญ่กว่าครับแต่ว่านี้มันสีน้อยนะ ก็เลยต้อง สร้างความคุ้นเคยก่อน หวังว่าเนี่ยเอาไปแล้วบ่ค่อยคันครับใส่เพนียดน้อย เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิเอาไปแก้มือใหม่ครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังครับ ว่าจะลงคลิปมันนั่นแหละ แต่ มันก็บ่ขันครับผมค่อยๆฝึกไปครับ นกเพนียดเก่าครับสรุปแล้วคือ นกดินก็เล่นสายดินให้มันแล้วซะครับ อย่าไปเล่นหลายความครับเสียเวลาฝึกอีกโดนครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ มาอวดกรงซิครับผม ก็สวัสดีครับ